ยังไงต่อทีนี้หลังจากที่เจรจาต่อรองเขาบอกว่าต้องแปดพันเนี่ยแล้วเป็นยังไงต่อ
แล้วหนูก็ก็หาโทรพยายามหาญาติญาติเพื่อนเพื่อนแบบนี้แหละ
เอาแล้วหนูไม่มีเงินเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะหนูบอกจริงๆสาบานได้เลยไม่มีแม้แต่ข้าวสารวันนั้นไม่มีที่จริงวันนั้นให้แฟนนี่กะให้จะไปซื้อข้าวสารนมลูกอะไรพวกนี้แหละ
อืมอืม
หนูก็ขอร้องว่าถือซะว่าขอเจ็ดพันนะคะถือซะว่าอีกพันหนึ่งให้หนูซื้อข้าวสารกับนมลูกนมของลูกเขาบอกว่าไม่ได้เขาบอกที่จริงสองสามหมื่นนั่นเขาบอก
อืม
หนูก็ร้องไห้สะอึกสะอึก
หนูร้องไห้ด้วย
เขาไม่สงสารใช่เพราะว่ามันเครียดไงพี่มัน
แล้วเขาสงสารหนูไหมเขาสงสารหนูไหม
ก็ไม่มี ไม่เลย
ฮะ
ไม่เลยดูจากสีหน้าไม่เลย
อืมหนูแค้นไหมถามจริงแค้นไหม
แต่ว่าแค้นก็แค้นอยู่ ถ้าเป็นเรื่องจริงไม่แค้นแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง